สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ทุกวันเสาร์นะคะ สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะกับรายการ Lady Society นะคะทางช่อง Channel แปด Thailand ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะเกมอยากจะบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าเกมมีข่าวสารมารออัปเดตกับคุณผู้ชมมากมายเลยทีเดียว แต่ว่าข่าวแรกจะเป็นข่าวอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันเลยดีกว่าค่ะ บริษัทโคเรกูจำกัดนะคะผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องสำอางแบรนด์ It's Skin จากประเทศเกาหลีแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย จัดกิจกรรมสุด Exclusive นะคะ It's Skin ซีนุนิว in Love Mini Fan Meeting งานแฟนมีตเอาใจคุณลูกค้าผู้โชคดี สามสิบ ท่านนะคะที่จะได้มีโอกาสใกล้ชิดกับ สอง นักแสดงหนุ่มสุดฮอตนะคะจากซีรีส์ Cutie Pie Series นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อกับหนุ่มซีพฤกษ์แล้วก็หนุ่มนินิวนะคะโดยได้รับเกียรติจากคุณศศิบุตรมานะนาวิกผลนะคะ ซี อี โอ บริษัทโคเรียกู๊ดจำกัดให้การต้อนรับเหล่าบรรดาแฟนคลับนะคะพร้อมเปิดเผยถึงที่มาที่ไปของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ให้ได้ทราบกันอีกด้วยล่ะค่ะ
กิจกรรมวันนี้นะคะก็จะเป็น mini fan meeting ที่จะให้ผู้โชคดีทั้ง สามสิบ ท่านค่ะ ได้มาร่วมพูดคุยอย่างใกล้ชิด แล้วก็มีกิจกรรมเกมเล็กๆ ให้ได้ร่วมกัน ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นและสนุกมากค่ะ ก็ผลิตภัณฑ์ signature ของ It's Skin นะคะ ก็จะมีเป็น สอง ตัวด้วยกันก็คือครีมเมือกหอยทากที่เราเป็นเจ้าแรกของประเทศเกาหลีที่คิดค้นขึ้นมา แล้วก็ Power เท็น เซรั่มค่ะ ที่หลายๆ คนน่าจะรู้จักกันแล้ว เราก็ได้อัปเกรดสูตรขึ้นมาเพื่อให้ มัน clean มากขึ้นตอบโจทย์ในยุคปัจจุบันมากขึ้นอย่างตอนนี้ทุกคนใส่หน้ากากมลภาวะต่างๆ อากาศร้อนก็จะให้ผิวแพ้แมสได้ อันนี้เราก็ครอบคลุมแล้วเหมือนกัน
โอ๊ย รู้สึกดีใจมากๆเลยครับดีใจเหมือนครั้งแรกที่ได้มาร่วมงานด้วยเลยครับยิ่งมีครั้งที่สองก็รู้สึกจริงๆก็ยิ่งเป็นเกียรติมากมากๆเลยครับแล้วก็ ก็หวังลึกๆว่าครั้งที่สามก็ อยากให้มีเหมือนกันครับ
ก็เหมือนกันฮะดีใจมากๆที่ ที่แบบ มีครั้งเราเราเคยร่วมงานครั้งแรกกันเนาะก็มีครั้งที่สองด้วยก็ขอบคุณมากที่เชิญเรามาร่วมความสนุกและจัดกิจกรรมแบบดีๆทางนี้นะครับผมก็ ประทับใจมากๆแล้วก็ทำให้เราแบบได้ใกล้ชิดแฟนคลับมากขึ้นเจอแบบมันชิลอะ
อืม
<laughs> แอบเกินเวลาด้วยก็เกรงใจ <laughs> คุยกันชิลมากก็รู้สึกดีมากๆครับ
<chuckles> ใช่ครับ
ก็ฝาก It's Skin ด้วยนะคะ It's Skin Thailand มีทั้งหมด สิบ สาขาทั่วประเทศไทยค่ะ แล้วก็หากไม่สะดวกไปที่สาขาก็สามารถช็อปออนไลน์ได้นะคะ Chat and Shop ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ itskinthailand dot com หรือว่า ไลน์ at at itskinthailand ค่ะ หรือว่าจะ Shopee Mall ของเราแล้วก็ Lazada Mall ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามการร่วมสนุกนะคะในกิจกรรมต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นของ It's Skin Thailand ได้ที่เว็บไซต์แล้วก็ Facebook Fanpage นะคะของ It's Skin Thailand ได้เลยนะคะ กลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่สำหรับงานมหกรรมนาฬิกาที่เหล่า Watch Lover รอคอยนะคะกับงาน Robinson The Ultimate Watch Fair สองพันยี่สิบสอง งานแรกของปีในคอนเซปต์นะคะ Metaverse ชวนท่องโลกนาฬิกาสุดล้ำแบบเสมือนจริง สามร้อยหกสิบ องศา ที่จัดโดยห้างสรรพสินค้าโรบินสันในเครือเซ็นทรัลรีเทลที่ร่วมผนึกกำลังกับ ห้าสิบ แบรนด์นาฬิกานะคะทั้งกลุ่ม Luxury แฟชั่น สมาร์ทวอทช์แบรนด์จิวเวลรี่แล้วก็แบรนด์ gadget ชั้นนำทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศ
ก็ดีมากๆครับ เพราะว่านอกจากนาฬิกาที่จะมีให้เลือกเยอะมากเนี่ยก็มีคอนเซปต์ที่แบบผมว่าใหม่มากๆ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครทำก็คือเป็นการเข้าไปเป็นแบบเหมือนดู วี อาร์ ครับ เป็นเป็น Metaverse แล้วก็เข้าไปดูนาฬิกาในนั้น แล้วก็สามารถกดช้อปปิ้งในนั้นได้เลยอะไรเงี้ย คือผมว่ามันมันเท่นะครับมันมันเหมือนกับว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่อะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่เราไม่ชินอะไรเงี้ยเราอาจจะมีแบบเวียนหัวนิดหน่อยอะไรเงี้ย ครับผมก็สำหรับใครที่สนใจหรือว่ามองหานาฬิกาอยู่นะครับ ก็สามารถมางานนี้ได้เลยครับ The Ultimate Watch Fair นะครับผม ใครที่อยู่แถวนี้ก็มากันเยอะนะครับ
คุณผู้ชมสามารถพบกับโปรโมชั่นสุด Exclusive นะคะได้ที่งาน Robinson The Ultimate Watch Fair สองพันยี่สิบสอง ได้แล้วตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สาม เมษายนนี้ณ เซ็นเตอร์คอร์ทชั้น หนึ่ง ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์นะคะหรือช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านเซ็นทรัลแอปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือจะติดตามอัปเดตข่าวสารนะคะการจัดกิจกรรมดีๆจากทางโรบินสันได้ที่ Facebook Fanpage ของ Robinson Department Store ได้เลยนะคะในที่สุดก็ได้เวลาเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับค่ายเพลงน้องใหม่เอาใจวัยรุ่นนะคะกับค่ายเพลง Kiddo Record โดยมีบอสจิ๊บแห่ง Love It Entertainment นะคะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการผลักดันแล้วก็เปิดโอกาสให้กับหนุ่มโปเต้นะคะนักร้องนำวงมีนได้มีโอกาสเริ่มต้นกับบทบาทใหม่ในการเป็นผู้บริหารค่ายเพลงร่วมกับอีกสองคนดนตรีคุณภาพนะคะอย่างพีทพีรพลและก็แพทแพทนะคะผู้บริหารที่มาในรูปแบบของอวตารสุดชิคที่จะมาร่วมกันสร้างความสนุกครั้งใหม่นะคะให้กับวงการเพลงของวัยรุ่นไทยให้ได้กลับมาคึกคักกันอีกครั้งภายใต้คอนเซปต์นะคะ You Only Kid Once เพราะเราเป็นเด็กได้แค่ครั้งเดียว
ก็เอ่อวันนี้นะครับก็เป็นวันแรกนะครับที่เอ่อเรามาเปิดเอ่อค่ายน้องใหม่นะครับ ชื่อว่า
Kiddo Record นะครับ
Kiddo Record นะครับก็เอ่อ น้องๆก็มีทั้งหมด หก คนนะฮะหกท่านนะครับ แล้วก็น่าจะค่อยๆทยอยปล่อยเพลงออกมาเนาะ
ใช่ครับ
คือผมไปขอร้องทั้งสองท่านนะครับให้ให้ให้มาช่วยหน่อย เพราะว่ารู้สึกว่าเอ่อทั้งสองท่านเนี่ยเขามีความเข้าใจใน ในวัยรุ่นเยอะมากนะครับ แล้วก็เอ่อในแง่ของการบริหารเองเนี่ยเราก็รู้จักกันมานานทั้งคู่แหละนะฮะฉะนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเขามีศักยภาพแน่ๆ แล้วก็เขาดูแลน้องๆทุกคนได้ดีได้ได้อย่างดีแน่ๆนะครับ เอ่อที่สำคัญที่สุดคือเขาอยู่ข้างหน้ามาละนะครับ เขารู้ปัญหาของ ของที่อยู่ข้างหน้า ฉะนั้นเนี่ยเอ่อการที่จะดูแลใครที่จะต้องไปเป็น front man เนี่ยแน่นอนพวกนี้เขาคงมีประสบการณ์สูงนะครับคงช่วยน้องๆได้เยอะมาก ก็ Kiddo นะครับเป็นโปรเจกต์ที่ผม คาดหวังมากๆโปรเจกต์หนึ่งนะครับเอ่อแล้วก็ดีใจมากๆนะฮะที่ได้ทั้งสองท่านนะฮะด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยมาเป็นเอ่อกำลังสำคัญนะครับเอ่อขอบคุณมากๆนะครับที่ที่เข้ามาช่วยพี่แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ดูแลน้องๆจริงๆแล้วเราทำงานร่วมกันมาหืมเท่าไหร่แล้ววะ
ครับ น่าจะสี่ห้าปีแล้วครับพี่จิ๊บ
No I mean เอ่อกับกับกลุ่มเนี้ย
อ๋อน่าจะ
เอ่อ
น่าจะครึ่งปีแล้วครับครึ่งปีครึ่งปีแล้วครับ
อ่าประมาณหกเดือนละนะฮะฉะนั้นเนี่ยเขาก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาดูแลน้องๆได้อย่างดีนะครับ น้องๆให้ความไว้วางใจ
ครับน้องๆยังไม่ฟ้องใช่ไหมครับพี่จิ๊บ
น้องๆไม่ไม่มีใครฟ้องไม่มีใครฟ้อง มีแต่คนชมนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยก็เอ่อฝาก Kiddo ด้วยนะครับสำหรับค่ายสำหรับค่ายใหม่ค่ายนี้เนี่ยอาจจะใหม่นะฮะ แต่ว่าผมเชื่อว่าด้วยศักยภาพของเขาแล้วเนี่ย ผมว่าน่าจะไปอยู่ในใจของคนฟังได้ไม่มากก็น้อยนะครับฝากด้วยนะครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามอัปเดตผลงานนะคะ ความเคลื่อนไหวของศิลปินจากค่ายเพลงน้องใหม่ Kiddo Record ได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ รวมไปถึง ไอ จี แล้วก็ Channel YouTube Kiddo Record ได้เลยนะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะ ที่เอาใจสายแชะสายกินแล้วก็สายเที่ยวได้แบบโดนใจกันสุดๆ แถมยังจะช่วยสนับสนุนการท่องเที่ยวไทยนะคะ ให้ได้กลับมาคึกคักกันอีกครั้งสำหรับการจัดกิจกรรมสุดเก๋ไก๋นะคะ ที่จัดโดยบริษัทชินอินดัสทรีจำกัด ที่ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดขึ้นนะคะ เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวภายหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ การท่องเที่ยวในกลุ่มแหล่งท่องเที่ยวของตลาดน้ำกับโครงการตะลุยเที่ยวตลาดน้ำ In Love ชิงเงินรางวัลกว่า ห้าแสน บาทนะคะ ซึ่งโครงการดังกล่าวถือเป็นการสอบรับกับแคมเปญเที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม แล้วก็นโยบายส่งเสริมปีการท่องเที่ยว สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของรัฐบาล โดยได้จัดงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะคะ ไปเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา ณ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะคะ สมุทรปราการ นำโดยคุณเตชินเฉลิมลักษณ์นะคะ ตัวแทนกรรมการผู้จัดการบริษัทชินอินดัสทรีนะคะ พร้อมด้วยนักแสดงแล้วก็พิธีกรมากความสามารถ อย่างสาวตุ๊กกี้ชิงร้อยชิงล้านนะคะ แล้วก็ตี เอ เอฟ เข้าร่วมงานในครั้งนี้อีกด้วยนั่นเอง
ครับผมเอ่องานนี้นะครับก็เราใช้ชื่อว่าตะลุยเที่ยวตลาดน้ำ In Love นะครับที่เราให้ความสำคัญกับตลาดน้ำเนี่ยก็เพราะว่าเราคิดว่าตลาดน้ำเนี่ยมีความพิเศษกว่าตลาดอื่นๆนะครับในบางประการนะครับจริงๆแล้วตลาดน้ำเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญในฐานะที่เป็นรากฐานของเศรษฐกิจของชุมชนนะครับแต่ว่าตลาดน้ำเนี่ยจะมีความพิเศษกว่าตลาดน้ำอื่นๆอยู่บางประการก็คือเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยตลาดน้ำเนี่ยเป็นวิถีชีวิตของคนไทยนะครับที่เราใช้ชีวิตแบบนี้มาตั้งแต่สมัยโบราณละนะครับแล้วก็เวลาเราไปเที่ยวตลาดน้ำเนี่ย เอ่อเราจะรู้สึกรับรู้ได้ถึง วิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนนั้นๆด้วยนะครับแล้วก็เราจะรับรู้ได้ถึงศิลปะวัฒนธรรมของชุมชน ใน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 ชุมชนละแวกนั้นได้ดีกว่าการไปเที่ยวตลาดน้ำอื่นๆนะครับเนี่ยก็คือเป็นเสน่ห์ของตลาดน้ำที่เราเอ่ออยากจะประชาสัมพันธ์ให้คนมาเที่ยวกันเยอะๆเพราะว่าในช่วงนี้ในช่วงระยะเวลา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเอ่อโควิดก็ได้เข้ามาที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยค่อนข้างมากนะครับแล้วก็เอ่อตลาดน้ำเนี่ยก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับเอ่อเพราะฉะนั้นเราเนี่ย ในโอกาสตอนนี้ก็คือโควิดเนี่ยเริ่มค่อยๆผ่อนคลายละมาตรการต่างๆก็เริ่มดีขึ้นนะครับแล้วก็เลยถือโอกาสเนี้ย อยากจะเข้ามาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะว่า สนับสนุนตลาดน้ำนะครับให้กลับมาคึกคักให้มีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เลยจัดเป็นแคมเปญเนี้ยขึ้นมานะครับผมจริงๆก็ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับที่ให้การสนับสนุนโครงการนี้นะครับแล้วเราก็ ตั้งใจทำงานนี้จริงๆนะครับ ก็ ก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวตลาดมันกันเยอะๆนะครับเพราะว่าเราจะได้ส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ ไปให้ลูกหลานของเราด้วยนะครับก็อยากให้มาเที่ยวกันครับ
โครงการตะลุยเที่ยวตลาดน้ำ In Love นะคะเป็นโครงการที่จัดให้มีกิจกรรมการประกวดการถ่ายภาพใน สาม หัวข้อนะคะ In Love with You นะคะถ่ายรูปกับคนที่คุณรัก In Love with Food ถ่ายรูปกับอาหารที่คุณชอบ และหัวข้อสุดท้ายนะคะ In Love with View ถ่ายรูปกับวิวสวยๆที่คุณเลือก โดยทั้ง สาม หัวข้อนี้นะคะจะต้องถ่ายที่ตลาดน้ำที่ใดก็ได้ทั่วประเทศไทย โดยผู้ที่สนใจนะคะสามารถเข้าไปติดตามการจัดโครงการนะคะแล้วก็สอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะคะตะลุยเที่ยวตลาดน้ำ In Love ได้เลยนะคะ เว็บไซต์ Deal Wedding ผู้ให้บริการด้านข้อมูลแล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับการจัดงานแต่งในตลาดออนไลน์ไว้ในที่เดียวนะคะที่ผู้บริโภคแล้วก็ผู้ให้บริการสามารถพบกันได้ตามความต้องการของแต่ละบุคคล จัดงานมหกรรมงานแฟร์ชุดวิวาห์ครั้งยิ่งใหญ่ที่มาพร้อมกับส่วนลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากแบรนด์ดังกับงาน Thailand Destination Wedding Show สองพันยี่สิบสอง เพื่อช่วยเหลือเยียวยาผู้ประกอบการกลุ่มธุรกิจการท่องเที่ยวโรงแรมแล้วก็ธุรกิจเวดดิ้งนะคะในช่วงของโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาโดยได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ร่วมกับบริษัทซีคอนเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนในการจัดงานดังกล่าว โดยในวันแรกของการจัดงานนะคะยังได้จัดให้มีการแสดงแฟชั่นโชว์คอลเลกชัน สองพันยี่สิบสอง ที่แสดงแบบโดยนางงามคนสวยระดับโลกนะคะสาวแอนโทเนียโพซิล มิสซูปราเนชั่นแนลไทยแลนด์ สองพันสิบเก้า ภายในงานนี้อีกด้วย
ค่ะก็บริษัทดิวนะคะเป็นบริษัทสตาร์ทอัพนะคะที่ให้บริการเกี่ยวกับให้คำปรึกษาโดยเฉพาะการจัดงานแต่งงานนะคะโดยเฉพาะงาน Destination Wedding ค่ะหรือการจัดงานแต่งงานในสถานที่ท่องเที่ยวนะคะค่ะก็วันนี้นะคะเราก็รวบรวมร้านค้านะคะมากมายนะคะมีโปรโมชั่นนะคะแล้วก็ของรางวัลค่ะให้ทุกท่านนะคะได้เอ่อได้ลองโปรโมชั่นต่างๆมากมายค่ะในงานใช่ค่ะก็จะเป็นเอ่ ชุดวิวาห์ของห้องเสื้อที่มาในงานนะคะที่มีโปรโมชั่นมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะในงานนี้ค่ะ
ก็ภูมิใจมากค่ะที่ได้มาเป็นหนึ่งในนางแบบหลายคนที่ได้มาเดินโชว์วันนี้นะคะ ก็ชุดสวยๆหมดเลยค่ะ ก็ใครที่ได้ใส่ก็คง feel แบบ beautiful มากๆเลยค่ะ
ค่ะก็สามารถเข้าไปดูในที่เว็บไซต์โซเชียลมีเดียของทางบริษัทได้เลยนะคะทางนี้ก็เชิญชวนคู่รักทุกคู่นะคะที่อยากจะมีงานแต่งงานในฝันนะคะไม่ว่าจะเป็นในแบบ destination wedding หรือว่าใน ballroom นะคะเราก็พร้อมที่จะทำงานแต่งงานในฝันของทุกคู่ให้เป็นจริงค่ะ
โดยผู้ที่สนใจนะคะสามารถเข้าร่วมงาน Thailand Destination Wedding Show สองพันยี่สิบสอง นะคะได้แล้วตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ ณ ชั้นหนึ่งนะคะ ศูนย์การค้าซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์หรือจะสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่เว็บไซต์ของ ดิวเวดดิ้ง ดอท คอม ได้เลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมคะกับข่าวสารในช่วงแรกที่เกมได้นำมาอัปเดตนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาอัปเดตข่าวสารกันต่อในช่วงที่สองค่ะ
ขอเป็นแบบแกงเขียวหวานกับไก่ทอด
ทานให้อร่อยนะคะ รับอะไรดีคะ
กินแบบเนี้ยดีกว่า อาหารแบบสองหนึ่งหนึ่งผักสองข้าวหนึ่งเนื้อหนึ่งถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาไม่ตักให้นายหรอก ออกกำลังกายด้วย แค่เนี้ยก็ไม่มีพุงแล้ว
พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมาอัปเดตข่าวสารกันต่อเลยดีกว่าค่ะเพราะอย่างที่เกมบอกนะคะว่าตอนนี้ข่าวสารรอคุณผู้ชมเนี่ยให้ไปรับรู้รับทราบกันแบบอัดแน่นเลยทีเดียวค่ะ กระทรวงวัฒนธรรมพร้อมด้วย เจ็ด องค์กรเอกชนภาคีเครือข่ายจัดงานแถลงข่าวพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงในการร่วมกันส่งเสริมตลาดผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมชุมชนไทยพร้อมเดินหน้าสานต่อโครงการและขยายลายผลิตภัณฑ์เพื่อให้ชุมชนสร้างรายได้อย่างยั่งยืนหลังประสบความสำเร็จตามเป้าหมายงาน ซี ซี Port Grand Exposition สร้างมูลค่าทางการค้าสูงถึง หกร้อย ล้านบาทโดยได้รับเกียรติจากนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมให้เกียรติเป็นประธานในงานแถลงข่าวดังกล่าว
ครับสรุปภาพรวมในในวันนี้นะครับเป็นการแถลง สรุปการจัดกิจกรรมนะครับก็คือโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากด้วยการพัฒนาผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมชุมชนไทยสู่สากลหรือ ซี ซี พอต นะครับซึ่งทางกระทรวงวัฒนธรรมได้มีความมุ่งหวังนะครับที่ทำให้เกิดผลสำเร็จต่อยอดเป็นผลสำฤทธิ์นะครับนั่นก็คือในเรื่องของการให้ผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมชุมชนไทยนั้นสามารถที่จะสร้างงานสร้างรายได้และก็ไปสู่ตลาดโลกได้อย่างยั่งยืนครับในวันนี้นอกจากจะเป็นการแถลง สรุปภาพรวมของการจัดงานในช่วงที่ผ่านมานะครับคือเรามียอดธุรกิจในการสั่งจองนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมมากถึงหกร้อยล้านบาทด้วยกันนะครับมีการจับคู่ธุรกิจถึงสองร้อยหกสิบคู่นะครับแล้วก็การแสดงสินค้าทางวัฒนธรรมนั้น หลายๆสินค้านั้นก็อยู่ในความสนใจของผู้ประกอบการในหลายๆภาคส่วนครับในวันนี้จึงได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู กับเจ็ดหน่วยงานด้วยกันนะครับตั้งแต่ส, สมาคม การค้าหัตถกรรมไทยนะครับทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยในส่วนของด้านงานหัตถกรรมสร้างสรรค์นะครับแล้วก็ทางบริษัทเอกชนชั้นนำนะครับรวมทั้งสิ้นเจ็ดบริษัทนะครับเจ็ดหน่วยงานครับก็ถือว่าเป็นทำให้เกิดความยั่งยืนต่อไปในอนาคตได้นะครับในส่วนของที่ จะให้ผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมชุมชนนั้นสามารถที่จะมีที่จำหน่ายนะครับแล้วก็สร้างรายได้ให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืนซึ่งเป็นวัตถุประสงค์สำคัญของรัฐบาลนะครับในการที่ ได้ทำโครงการฟื้นฟูในสถานการณ์โควิดนี้นะครับ
คุณผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่กองเศรษฐกิจวัฒนธรรมเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เก้า สาม ห้า เก้า เจ็ด แล้วก็ที่สายด่วนวัฒนธรรมนะคะ หนึ่งเจ็ดหกห้า ได้เลยนะคะสสวร่วมกับสถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาตินะคะจัดงานแถลงข่าวการจัดการประกวดรางวัลสุดยอด เอส เอ็ม อี แห่งชาติครั้งที่ สิบสี่ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ให้มีศักยภาพในการแข่งขันนะคะและสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนรวมทั้งยังเป็นการตอบสนองแนวคิดของภาครัฐที่ต้องการเร่งรัดการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศนะคะให้ประสบความสำเร็จโดยโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี โดยมีดร.วีรพงษ์มาลัยนะคะผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมรวมด้วยนายอธิสารวายุภาพนะคะผู้อำนวยการสถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติให้เกียรติเข้าร่วมงานในครั้งนี้
ครับปีนี้ก็เป็นการจัดงานเป็นครั้งที่ สิบสี่ นะครับ เป็น เอส เอ็ม อี National Award นะครับ เป็นเรื่องของการคัดเลือกแล้วก็สรรหาสุดยอด เอส เอ็ม อี ของประเทศนะครับ แต่ว่าในประเด็นสำคัญหลักๆ จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะเรียกว่าเป็นงานประกวดสักทีเดียว จริงๆเป็นเรื่องของการ ให้ทาง เอส เอ็ม อี เองเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามานะครับสมัครเพื่อจะได้ทำการประเมินตนเอง แล้วก็ดูในเรื่องของจุดอ่อนจุดแข็งนะครับโอกาสหรือสิ่งที่สามารถจะพัฒนาได้นะครับ ลักษณะของรางวัลเองเป็นการแข่งกับตนเอง และเป็นเรื่องของการประเมินความสามารถในการทำธุรกิจและประกอบกิจการเป็นหลักครับ จริงๆก็เปิดแล้วตั้งแต่วันนี้นะครับ แล้วก็น่าจะสิ้นสุดประมาณช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ รายละเอียดก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชม จากทางหน้าเว็บไซต์ได้โดยตรงครับ หรือท่านนึกไม่ออกท่านก็พิมพ์ National Award นะครับ หรือถ้าเป็นในส่วนของสสวเองนะครับ โหลดแอปพลิเคชัน เอส เอ็ม อี Connect นะครับ บนโทรศัพท์มือถือทั้ง Android และ iOS ในนั้นก็จะมีข่าวสารและเรื่องราวที่เกี่ยวข้อง รวมถึงเรื่องของการประกวดนี้และอื่นๆด้วยนะครับ ครับก็จริงๆก็อยากจะเชิญชวนผู้ประกอบการทุกท่านครับ การ ครั้งนี้เราไม่อยากจะเรียกว่าประกวดนะครับเราอยากจะบอกว่าท่านมีโอกาสที่จะได้มา ตรวจ นะประเภทลักษณะของธุรกิจของท่านแล้วก็ดูจุดอ่อนจุดแข็งหาโอกาสอุปสรรคแล้วก็พัฒนาตัวเองเพื่อขยายตลาดต่อไปในอนาคตก็อยากเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมโครงการครับ
และสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ท่านใดนะคะที่สนใจเข้าร่วมประกวด สามารถดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่เว็บไซต์นะคะรวมไปถึง Facebook Fanpage ของโครงการได้เลยนะคะ นายชวลิตชูขจรประธานกรรมการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยรวมด้วยนายอรรถพรศรีเหรันนะคะผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยและผู้อำนวยการสวนสัตว์ต่างๆนะคะร่วมกับคุณอธิวัฒน์กรรมการผู้จัดการบริษัทสปอร์ตคอนเนอร์จำกัดจัดงานแถลงข่าวนะคะ Save Zoo Run สองพันยี่สิบสอง งานวิ่งรูปแบบใหม่นะคะภายใต้แนวความคิด Sport Run Tourism Zoo Thailand วิ่งไปเที่ยวไปผจญภัยสุดมันทุกสวนสัตว์ทั่วไทยนะคะภายในสวนสัตว์เก้าแห่งเก้าบรรยากาศ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นความร่วมมือขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งเรามีสวนสัตว์ ทั่วประเทศเลยครับหกแห่งแล้วก็ยังมีโครงการต่างๆเช่นโครงการช้างที่สุรินทร์โครงการนกกระเรียนที่บุรีรัมย์นะครับแล้วก็โครงการใหม่ที่มินิซูที่ปทุมธานีแห่งนี้ครับก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีครับแล้วก็ จัดวางสนามแข่งขันให้กับนักวิ่งได้เห็นความแตกต่างของแต่ละสนามให้เข้าไปสนุกสนานในบรรยากาศของการวิ่งในสวนสัตว์ครั้งแรกในประเทศไทยครับ การรับสมัครเราสามารถติดตามได้แอปพลิเคชันกีฬานะครับแล้วก็เรื่องของเพจ Facebook ขององค์การสวนสัตว์นะเรากำลังจะติดตามให้ท่านรับสมัครได้เร็วๆนี้ครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมงานวิ่งนะคะ Save Zoo Run สองพันยี่สิบสอง สามารถดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะคะของแอปกีฬา ดอท คอม ได้เลยนะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งเวทีการประกวดน้องใหม่ในการค้นหานายแบบหนุ่มหล่อมากความสามารถที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะสำหรับเวทีการประกวดนะคะ Man Hot Star Thailand ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวทีค้นหานายแบบที่มีความรู้ความสามารถรอบด้านที่มีความโดดเด่นเฉพาะตัวนะคะเพื่อก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงและตอบสนองความต้องการของกลุ่มธุรกิจชั้นนำของประเทศ
เอ่อในส่วนของเวที Man Hot Star Thailand นะครับผมเป็นถือลิขสิทธิ์โดย Mister International Star Thailand นะครับผมเอ่อการจัดประกวดครั้งนี้เรามุ่งเน้นหาผู้เข้าประกวดที่มีความรู้ความสามารถและมีความโดดเด่นในด้านของบุคลิกภาพหน้าตานะครับผมแล้วก็ จะเข้าสู่เวที Mister International Star Thailand ในในช่วงปลายปี ในรอบ Fast Track ยี่สิบ คนสุดท้ายด้วยนะครับผมแล้วเราก็ยังส่งต่อไปสู่เวทีระดับสากลนะครับผมจาก แขกกิตติมศักดิ์ก็เราจะนำพาเด็ก เรามั่นใจว่าเด็กไทยสามารถสู่เวทีโลกได้ในอนาคต ช่องทางการสมัครเรานะครับผมก็ติดต่อได้ทางเพจ Man Hot Star Thailand แล้วก็ ไลน์ แอดนะครับผมติดตามข้อมูลข่าวสารได้ในเพจ Facebook ทั่วไปเลยนะครับเชิญชวนทุกๆท่านน้องๆผู้ที่มีความรู้ความสามารถมีบุคลิกภาพหน้าตาดีนะครับผมมาสมัครเถอะครับผมเชื่อว่าเวทีนี้ให้ไม่ได้ให้แค่เงินรางวัลนะครับยังให้โอกาสยังให้งานนะครับผมแล้วก็มีอนาคตที่สดใสแน่นอนจากคณะกรรมการแล้วก็ประธานแล้วก็ผู้คัดเลือกทุกๆท่านก็การันตีได้ในระดับหนึ่งว่าเวทีเราก็สามารถยืนอยู่บนบนพื้นที่ตรงนี้ได้อย่างเต็มเต็มความสามารถนะครับผม
และสำหรับหนุ่มๆนะคะที่สนใจเข้าร่วมประกวด Man Hot Star Thailand ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามารถติดตามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่ Facebook Fanpage ของ Man Hot Star Thailand ได้เลยนะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่ที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะสำหรับการรวมตัวกันของสี่สาวตัวแม่นะคะโค้ชสอนออนไลน์ชื่อดังนำทัพโดยโค้ชแจ่มนะคะสุนทรียภาพเจ้าของกิจการส่งออกที่ร่วมกับโค้ชดาวสาวนีโค้ชนกชนกพัฒน์นะคะแล้วก็โค้ชดรแนนกับการจัดงานเปิดตัวโครงการนะคะกระเป๋าสองออนไลน์สร้างอาชีพเสริมทักษะทางด้านการทำธุรกิจออนไลน์โดยจะเป็นการเริ่มสอนตั้งแต่ขั้นพื้นฐาน
ก็โครงการกระเป๋าสองออนไลน์นะคะก็เกิดจากพวกเราทั้งสี่คนนะคะที่ได้มีความต้องการในการสร้างรายได้อีกหนึ่งช่องทางเพื่อความมั่นคงนะคะรวมตัวกันแล้วก็จะส่งต่อความรู้ทักษะประสบการณ์ต่างๆที่เราได้มาทำธุรกิจออนไลน์แล้วประสบผลสำเร็จนะคะให้กับทุกๆท่านที่ต้องการสร้างรายได้อีกหนึ่งกระเป๋าในช่องธุรกิจออนไลน์ค่ะ
ค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ ก็ติดต่อได้ที่แฟนเพจนะคะ Facebook Fanpage กระเป๋าสองออนไลน์พิมพ์ภาษาไทยเลยค่ะ กระเป๋าสองออนไลน์นะคะ แล้วก็ ไลน์ แอดนะคะที่ at sign นะคะ มีแอดด้วยนะคะ The Pocket Shoe นะคะ
สำหรับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ เก้าห้าสาม เก้าห้าสามห้า ค่ะ
โครงการกระเป๋าสองออนไลน์นะคะได้จัดทำสองแพ็กเกจให้สำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการได้เลือกนะคะกับแพ็กเกจแรกนะคะแพ็กสร้างอาชีพแล้วก็แพ็กที่สองนะคะแพ็กเสริมทักษะและสำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่ Facebook Fanpage ของกระเป๋าสองออนไลน์เบอร์โทรศัพท์นะคะศูนย์ หก สี่ เก้า ห้า สาม เก้า ห้า สาม ห้า ได้เลยนะคะ บริษัท World Medical Alliance ประเทศไทยจำกัดและเครือโรงพยาบาลพนาซีร่วมกันจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวความเป็นผู้นำในด้านโรคหัวใจพร้อมเปิดตัวศูนย์หลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมองเฉพาะทางขึ้นทั้งสองสาขานะคะโดยมุ่งให้เครือโรงพยาบาลนาซีเป็น Top of Mind เรื่องนวัตกรรมการรักษาโรคหลอดเลือดหัวใจและโรคหลอดเลือดสมองนะคะโดยไม่ต้องผ่าตัดและเพื่อเป็นศูนย์กลางการฟื้นฟูรักษาด้านสุขภาพทางเพศเพื่อคนไทยโดยไม่ต้องผ่าตัด
ทางพานาซีเรานะคะที่เปิดงานวันนี้จริงๆเราอยากจะเป็นการแพทย์แนวใหม่ ซึ่งเป็นศูนย์หลอดเลือดหัวใจโดยไม่ต้องผ่าตัดคือเหมือนเป็นการฟื้นฟูหรือป้องกัน จริงๆเทรนด์ตอนนี้ค่ะต้องบอกก่อนว่าโรคหลอดเลือดหัวใจนี่เป็นการตายอันดับหนึ่งของประเทศไทยแต่ ด้วยเหตุนี้ทางพานาซีเนี่ย มี คนไข้ที่ได้ใช้ด้านนี้มาแล้วและมีเคสในการใช้ทั้ง ไอ วี และเครื่องมือคอมไบร่วมกันเราเลยเห็นผลลัพธ์จากตรงนี้เราเลยมองว่าเราเลยอยากทำให้ที่นี่เป็นศูนย์หัวใจโดยไม่ต้องผ่าตัดที่นั่นนะคะ ศูนย์หลอดเลือดหัวใจเนี่ยมันมีส่วนสำคัญคือทั้งระบบร่างกายเนี่ยหลอดเลือดมันทั้งระบบอยู่แล้วเรามีทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เรามีสองเครื่องคือมีเครื่องจากเยอรมันและมีจากอเมริกาแล้วก็จะมีทรีทเมนต์ต่างๆที่คุณหมอเป็นคนดูแลอยู่แล้วค่ะใช่ค่ะก็คือถ้าใครสนใจเรื่องหลอดเลือดหัวใจหรือมีกรรมพันธุ์หรือเป็นความดันหรือมีอื่นๆจริงๆอายุประมาณสี่สิบกว่านี่ก็อาจจะเข้ามาปรึกษาก่อนได้ ในเรื่องทั้งสมรรถภาพอื่นๆก็คุณหมอสามารถให้คำแนะนำได้ค่ะเข้ามาปรึกษากันก่อนค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลการรักษาของโรงพยาบาลพนาซีพระรามสอง และที่คลินิกพนาซีเอกมัยนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ของพนาซี ดอท คอม ได้เลยนะคะ สถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและ เอส ซี จี Chemical หรือ เอส ซี จี ซี นะคะ ธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อความยั่งยืน ร่วมกันจัดการแถลงข่าวความร่วมมือในการจัดการแข่งขันนะคะ เอส ซี จี Bangkok Business Challenge at ศศินทร์ สองพันยี่สิบสอง Thailand Competition นะคะ เพื่อเฟ้นหาสุดยอดทีมพัฒนาแผนธุรกิจระดับโลก ภายใต้แนวความคิดนะคะ Redefining the Future of Sustainable Venture ในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ นำโดยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เอียนเฟนวิกนะคะ ผู้อำนวยการสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์ ร่วมด้วยดรสุรชาอุดมศักดิ์ ประธานเจ้าหน้าที่สายงานนวัตกรรมและรองผู้จัดการใหญ่ New Business เอส ซี จี Chemical หรือ เอส ซี จี ซี และคุณคงพันธ์ปราโมทณอยุธยานะคะ ผู้อำนวยการ เอส ซี จี Bangkok Business Challenge at ศศินทร์ เข้าร่วมงานแถลงข่าวไปเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา ณ สถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์นั่นเองค่ะ
Okay, so the whole idea is to stimulate entrepreneurship, to, uh, to excite people, to inspire people, to connect them, and to transform them. I think entrepreneurs transform the world, they transform themselves, they transform their markets, and gradually they will transform the world. That's what we're trying to do. We decided we wanted to survive.
We decided we wanted the human race to survive. We wanted a planet for our children and our children's children to grow up in. And if you want that, then we have to create sustainable business practices. If we don't have sustainability, then we will not have a planet for our children and our children's children.
ก็ไฮไลท์ปีนี้ก็คือเราแยกเลยนะฮะอย่างชัดเจนว่า Thailand Competition นะครับเป็น Competition ที่แยกต่างหากออกมา มีเงินรางวัล มีถ้วยรางวัลที่แยกออกมาแล้วที่หนึ่งของ Thailand Competition ก็ได้ไปแข่งในของ Global นะครับแล้วอีกอันหนึ่งเรื่องเมื่อกี้อาจารย์เอียนก็ได้พูดแตะแล้วก็คือเรื่องของ sustainability นะ competition ของเราเนี่ยถือว่าเป็นเป็นการแข่งขันแรก ๆ เกี่ยวกับสตาร์ทอัพที่เอาเรื่อง sustainability เข้ามาเกี่ยวข้องนะเรามองว่า sustainability ไม่ได้อยู่ไม่ได้จำกัดเฉพาะองค์กรใหญ่ ๆ เราเป็นสตาร์ทอัพเราต้องนึกถึงก็จะเป็น stakeholder เราเป็นเรื่องของ environment นะเป็นเรื่องของพนักงานทุกอย่าง well well being นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นเป็นจุดสำคัญของของการแข่งขันของเรา
คุณผู้ชมสามารถร่วมรับชมนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าแข่งขันในระดับประเทศนะคะผ่าน live streaming บนแพลตฟอร์มของ Facebook นะคะ เอส ซี จี Bangkok Business Challenge at ศศินทร์ได้ในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ด้วยกันได้เลยนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะกับข่าวสารที่เกมได้นำมาอัปเดตคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้ส่วนสัปดาห์หน้านะคะเกมจะมีข่าวสารและก็กิจกรรมอะไรมาอัปเดตคุณผู้ชมบ้างนั้นต้องคอยติดตามชมให้ดีค่ะส่วนสัปดาห์นี้นะคะเกมต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ